พี่น้องจ้า พี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ้ามาเก็บผักปังกับยายพัดเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อชิชิชิ มามามาเก็บผักปังพี่น้องนี่งามบ่ผักปังยาย ว้า วันนี้ได้เวลาเก็บผักปลังแล้วนะจ๊ะ เพื่อมันจะได้ปังปังพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ผักปังยอดงามงามพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อใครอยากกินผักปังเอาไปลวก จิ้มน้ำพริกมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ได้เวลาเก็บผักปังแล้วนะจ๊ะ นี่พี่น้องงามบ่ ผักปังกินแล้วต้องปังปังแน่นอนไม่เชื่อลองดู ไปกับบ่เชื่อบ่เป็นหยัง กินผักปังแล้วจะรวย <laughs> ให้สมจริงเถอะเนาะให้มันรวยจริงเด้อพี่น้องมาเก็บผักปังกับยายพัดเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ยยังงามเลยเด้อนี่ ได้เวลาเก็บแล้วพี่น้องเอ้ยเก็บเพื่อให้มันแตกใหม่เนาะ เมื่อวานเก็บ เก็บดอกมันมื้อนี้เก็บหน่วยมันโอ้เมื่อวานเก็บดอกมื้อนี้เก็บยอดมันพี่น้องนี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มาเด้อ นี่ยายพัดเก็บแต่ตั้งเยอะนะ จะเอาให้เบิ่ง นี่จ้าเก็บได้เยอะแล้วนะจ๊ะนี่ผักปังสวยๆงามๆมาเด้อใครอยากกินอยากเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกมาเด้อพี่น้องเด้อเออ มา มาช่วยอุดหนุนยายพัดหน่อยนะจ๊ะเห็นแต่ว่าก็ได้จะเมินหน้านี้หลายเถอะเห็นแต่ว่าก็ได้มาเด้อนี่เอามาเลยอยากกินก็มาเลยจ้ามาเลยมาเลยไอ้เจ้าไอ้สวยๆจ้าผักปัง ยอดอวบๆพี่น้องนี่ นี่ ยังไม่หมดนะเก็บอีก อันนี้เอาอ้างซื่อๆเอาอ้างหมู่เจ้าเนี่ยเอาอ้างตัวอุ้ยยายอยากกินแท้อยากกินก็มาทั่วสีคิ้วบุสโน มาโลดเด้อ ขึ้นรถไฟมาก็ได้มาลงสีคิ้ว ต่อรถสีคิ้วมาลงปากทางสีคิ้วเข้ามาเลยอ่างสับประดูบจ้ามาเลยจ้ามาเลยมาเลย วันแรกเก็บก่อนหลายอย่าคุยหลายยายไหนกันไกลล่ะเออมา แม่กว่าจะเก็บได้คุยแท้ๆว่าเอ้าบอกคุย ที่เฮ็ดจังไดเนาะคนมันต้องคุยตัว เออ เนาะตาเนาะ เออตาบอกว่ายายขี้คุยว่าซั่นขี้ไม่ได้คุยปากคุย <laughs> ปากยายคุยแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยพี่น้องป้องปายเมื่อสุกูสุคนสุบนสุมองมาเอาผักปัง ไปลวกจิ้มน้ำพริกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยมาแตกได้แตกดีเด้นี่เออ เก็บเอาไว้ ตำพี่น้องเพื่อได้ค่าขนมเนาะเออหารายได้นี่แม่อืมกินโทมือเลยบ่หาเนาะหากินอย่างเดียวบ่หามันจะไหวหรือเนาะอุ้ย หักจ้อย เด้อมาเด้อ พี่น้องปองปายชาวไทยชาวลาวเอิดสุขูสุคน มาเด้อมาเก็บผักปัง เก็บแล้วก็เอาไปลวกจิ้ม จิ้มกับหยังละยายอ้าวจิ้มจิ้มกับหยังกับมาเรื่องของเจ้าตัวเนาะ มาเด้อมาเด้อ น้องเอ้ยเฮ็ดหยังอยู่เนาะเช้านี่วันที่สิบ สิบแปดจ้า ยายพัดมาเก็บผักปังวันที่สิบแปด เออ เบิ่งไปหยังนี่ พี่น้องเต็มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเก็บจังได้ดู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  เกี่ยวกันพอปัน โอ้ยเนาะมันเกี่ยวกันคักแท้ เอารวบเข้าไปโลดเออ เออ นี่ กินแล้วจะปังนะคะ ก็บอกว่าลวกผักปังกินผักปังทุกวันกินแล้วทำอะไรมันก็จะปังหมด แต่ยายนะกินหลายรอบแล้วบ่ปังจักทีพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ปังจักเทื่อกินตั้งหลายรอบแล้วกินจน คอลื่นหมดแล้วนี่ผักบ่ลื่นเนาะ บ่เห็นปังจักเทื่อเออ หลอกกันตัวนี่เนาะเออ มีแต่พี่น้องแล้วจะซอยดันซอยยูตูดยายเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ซอยยูตูดยายนี่เด้อ จะได้ปังไปนำกันเออเห็นยายแล้วบ่หัวเราะให้มันฮู้ไปเป็นหยังมา คุยอยู่นั่นแหละยายว่าสันรีบเก็บเออจ้า รีบเก็บอยู่เห็นแต่ว่าก็ได้ให้คุยแน่แม่คนมีปากไหม ไหนล่ะหมดหรือยังอู้ฝั่งนี้เต็มเลย เออเก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ย มันเป็นเครือเนาะ มันเป็นเครือตัวนี่เอ้า อ่ะเดี๋ยวจะไปเก็บหมองอื่นอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะไปเก็บผักขมอีกสักหน่อย อ่ะ ยายจะไปเก็บผักขมแล้วบ้านนี้ นี่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ อุ้มเลยเดี๋ยวบัดนี้โอ้ยน่ารักจังเลย ผักก็สวย คนก็สวยโอ้ยสวยไปหมด
คนก็สวย
ตาบอกว่า คนก็สวยโอ้ยอย่าว่าสวยหมายแม่เนาะสวยก็มีหัวใจนะจ๊ะ เด้อพี่น้องเด้อนี่โอ้ยลวกอย่างแซ่บเลยเด้อเดี๋ยวยายจะไปเก็บผักขมต่อเด้อพี่น้องเด้อ เออ คนก็สวย ผักก็สวย มีแต่แนวสวยสวยงามงามอู้ยเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าเดี๋ยวไปเก็บผักผักขมก่อนเด้ออยู่ทางปูนอีกโอ้ยผักขมก็งามเด้พี่น้อง เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเก็บผักขมก่อนเด้อจ้า